บทต่อไปผมจะพูดถึงในสิ่งที่ตัวแทนประกันชีวิตต้องทำที่ผ่านมานะครับ8บท8หัวข้อที่ผมกล่าวมาทั้งหมดเนี้ยผมพูดในสิ่งที่ตัวแทนประกันชีวิตต้องมีไม่ได้บอกว่ามีเท่านี้นะความจริงมันมีมากกว่านี้มากมายนะครับแต่เอาเบื้องต้นรู้เท่านี้มีเท่านี้มันก็ขายได้แล้วนะครับแต่ต่อไปนี้ผมจะพูดถึงในสิ่งที่ตัวแทนต้องทำนั่นก็คือกระบวนการขายแล้วนะต่อไปนี้เป็นกระบวนการขาย นะครับตัวนี้สำคัญมากเลย สำคัญมากๆตัวแทนที่ไปไม่รอดส่วนใหญ่ก็คือไปถึงเอาสินค้าไปขายเลยเอาแบบประกันไปขายเลยให้นึกถึงพีระมิดนะครับพีระมิดมันมีฐาน แท้จริงแล้วการขายประกันเนี่ยนะครับในช่วงต้นการเปิดใจเนี่ยมันนานมาก ปิดการขายมันนิดเดียวใช้เวลานิดเดียวไม่ได้ใช้เยอะเลย แต่ช่วงที่หาข้อมูลช่วงที่หาข้อมูลต่างๆการเปิดใจมันใช้เวลาค่อนข้างที่จะมาก จำไว้นะครับว่า อย่าเสนอขายสินค้าใดๆหากเปิดใจยังไม่ได้ตัวนี้สำคัญมาก อย่านำเสนอขายสินค้าใดๆ หากเปิดใจยังไม่ได้สำคัญมากๆเขาจะวิ่งหนี อย่าบอกราคา จนกว่าจะรู้คุณค่า ไม่บอกราคาจนกว่าจะรู้คุณค่าจนกว่าผู้ฟังผู้มุ่งหวังเราจะรู้ว่ามันได้อะไรค่อยบอกราคาเพราะหากเขาไม่รู้200ก็แพง แพงมากหากรู้เป็นล้านก็หาเงินมาซื้อดังนั้นเนี่ยจดจำนะครับว่าอย่าบอกราคาจนกว่าจะรู้ราคาอาจอย่าบอกราคาจนกว่าจะรู้คุณค่านะครับอย่าขายอะไรจนกว่าจะเปิดใจได้เพราะมันเป็นสาระสำคัญ นะครับขั้นตอนขายมันมีขั้นตอนของมัน1ถึง20ถึง30ขั้นตอนต้องเรียนรู้ทีละขั้นตอนบางขั้นตอนมันติดกันอยู่ นะครับเรามาเรียนรู้ทีละขั้นตอนกันเลยนะครับ